เดินไปตามทางเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็ก็ก็คือแบบ เป็นทางผ่านนะคะเวลา
ข้างหลังก็เป็นต้นไม้ขาวเหมือนกัน
ไม่เต็งอะไม้สี
อ๋อ สวยใช่ไหม
เออเต็งอยากเห็น
โอ้เยี่ยมเยี่ยม Mission Peak Mission Peak เออ ไม่ไกลด้วย เออ มันมัน fake
จริงเรามีโคนสองอันนะเรามาเผื่อ
ดีที่ตัวเองเอามาเผื่อ ขณะนี้เรากำลังเดินไปตามเส้นทางที่เขากำหนดไว้ Trail Protection Area Stay on Defined Trail นะครับ เป็นเส้นทางที่กำหนดให้เดิน เดินออกกำลังกายดีจังเลย ระวัง จะมีอะไรข้างล่างหรือเปล่า ต้อง สังเกตดูด้วย ก็ลักษณะก็คล้ายๆกับหนังฮอลลีวูดนั่นแหละครับ ฉากก็จะมีต้นไม้ที่สูงใหญ่ยืนต้นไม่มีใบจริงๆแล้วเป็นแค่การผลัดใบนะครับ พอเริ่มต้นฤดูสปริง ก็จะเริ่มผลัดใบใหม่ ครับแล้วก็ เดินไปตามเทรลที่เขาทำไว้ ฉากหลัง ก็จะเป็น ที่อยู่อาศัย บ้านคน ที่เห็นลับขอบฟ้า แต่มันเหมือนแหล่งน้ำ ทะเลสาบ เนี่ยที่ผมชอบเนี่ยวันนี้ผมชอบเมฆ ผมชอบเมฆที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ย ครับ มาด้วยกันนะครับแต่ว่าต่างคนต่างอยู่คนละมุม เราไป ดูใกล้ๆวัวดีกว่า อ่า ตรงยอดเขาก็เห็นจะ มีวัวสีดำอยู่กลุ่มหนึ่ง หกเจ็ดตัว โอ้ลิบหลี เห็นแล้วครับ เจอวัวแล้ว ผมชอบไอ้ตัวเล็กนะหน้าขาวๆนะ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูซิ อืม วัวตัวเล็กๆหน้าขาวๆโอ้น่ารักจังไอ้ตัวนี้ ดูขนมันนะครับหนามาก ใช่อเมริกันเบอร์มันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะพันธุ์นี้ เอาไปดูใกล้ๆไหมครับ ไอตัวเล็ก อเมริกันเบอร์มันหรือเปล่าพันธุ์นี้ ผมชอบขนสีดำยาว มองมาที่ผมด้วย อืม
Still double mask with this elevation. Two masks. Still okay.
ว่ามารู้สึกว่าเป็นครั้งแรกนะที่เราได้ได้มาเดินใน เอ่อ ในในครั้งแรกที่ได้เดินเข้ามาข้างใน ปกติขับรถผ่านไปทางไปทางไฮเวย์
วันหลังถ้าอยากออกกำลังกายมาแถวนี้
อืม
มัน elevation จริงทางฟันมันแค่
เนินหลอกๆ
เก่งนะจ๊ะอยู่บนนู้นน่ะ
อืม
แต่ขี้ไก่นะวัว แรงนะ
ใช่ เข้าไปดูใกล้ๆขนยาวเลยนะ
เนาะ
ขนยาวมาก
นี่มันแข็งแรง
ตัวเองได้ถ่ายรูปกับวัวยังเนี่ย
ยัง อ่ะ
ไปถ่ายใกล้ๆมา
เออ
ไปถ่ายรูปใกล้ๆวัว
ใช่
เนาะ
อืม
คงไม่มีใครว่าอะไรหรอก
นี่มันวัวของพระวัวบ้าน
นั่นน่ะสิ
วัวป่าแน่จริงก็ว่า
แน่ เรากำลัง ไป อ่าไปดูวัวใกล้ๆวัว ท่าทางเขามีความสุขดีเนาะ มีเนื้อที่ กว้างใหญ่ เดินได้ทั้งวัน เดินได้จนสุดลูกหูลูกตา อืม มีอีกแก๊งหนึ่งอยู่บน บนยอด ถ้าไม่ได้ มาถ่ายวัวนี้ไม่ได้เลยนะนี่ ไม่พิเศษ ซูมได้นะ